สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับช่อง Everything Channel นะครับ วันนี้ไม่ได้มีทำคลิปอะไรนะครับ แต่เราจะมาอวยพรนะครับ วันปีใหม่นะครับ ปีนี้นะครับ ปีนี้ 2020 นะครับ แต่ปีใหม่ปีหน้า 2021 ใช่ไหมนะครับก็มีอะไรจะบอกไหมครับ
ก็อยากให้ทุกคนทำอะไรก็เป็นไปด้วยดีครับและ
เอาดังๆหน่อย
อยากให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนครับ
และนะครับของผมก็นะขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงก็แล้วกันเนาะแล้วขอ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาก็แล้วกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าสิ้นปีนี้ปีใหม่ปีนี้จะได้เขาดาวหรือล็อกดาวน์ก็ไม่รู้ มันมาอีกแล้วกับโควิดนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม
ดีก็มีแล้ว
ใช่โควิดการติดทั่วอันนี้น่าจะทั่วประเทศแล้วมั้งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวปีหน้ามีอะไรใหม่ๆมาแน่นอนนะครับ แล้วก็ช่อง
อยู่แล้วไม่ทำนานละ Exercise Store นะครับฝากตามกันด้วย
ได้ข่าวว่าจะทำมีโลโก้ใหม่ด้วยเดี๋ยวจะมีไอ้อะไร title นั้นใหม่ด้วยอยากเห็นไหมอยากเห็นไหมเดี๋ยวเข้าไปหน้านะครับ
เดี๋ยวปีหน้าผมอาจจะมีช่องอีกช่องนึงทำเองเดี๋ยวจะอะไรก็ได้มันว่างๆมาทำไม่มีอะไรทำอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็แล้วก็ปีหน้าช่องนี้ก็จะเริ่มมี intro ขึ้นมาแล้วนะครับ ได้เห็นการทำ intro ของอันนี้ไปแล้วเนาะโคตรยากเลย แต่กว่าจะก็ขอให้ทุกคนเนาะรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วกัน วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดพูดกี่รอบแล้ว
กด subscribe
กด subscribe กับช่อง Do Everything Channel The Kingdom Channel แล้วก็ช่อง
Exercise Strong ครับ
วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ Merry Christmas Happy New Year
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ